สวัสดีครับมาดู รอบเช้านะครับ กะไหล่ทองปี 66 หรือปีนี้นะครับเป็นกะไหล่ทองพ่นทรายนะครับ ขายยกคู่นะครับขายยกคู่เอาไวๆเลยนะเอาสัก 3,600 บาทนะครับ 3,600 บาท กะไหล่ทอง หลังยันหลังหนุมานนะครับคู่นี้นะ 3,600 บาท สวยๆในซีลพร้อมกล่องนะครับ มีคู่เดียวนะครับ 3,600 บาท เหรียญใต้ร่มเย็นนะครับใต้ร่มเย็น มี2เหรียญ ใต้ร่มเย็น เนื้ออัลปาก้านะครับปี26พระสวยจมูกโด่งนะ 1,300 บาทนะครับมี 1,300 บาทมี2องค์นะครับ มี2องค์นะ 1,300 บาท เหรียญ ตะกร้อนะครับเหรียญเสือหมอบเสือหมอบ เสือหมอบหลวงพ่อสุดนะครับ กะไหล่ทอง เสือหมอบหลวงพ่อสุดกะไหล่ทองพระสวยจมูกโด่ง กะไหล่ทองเดิมนะครับนะ เสือหมอบหลวงพ่อสุด เอา 2,800 บาทนะครับ 2,800 บาทสวยๆเลยพร้อมเลี่ยมกันน้ำ 2,800 บาท รูปถ่ายหลวงพ่อกวยนะครับครึ่งองค์กับยันคู่เนี่ยบานละ400 บาทนะครับ ปี66หลังหนุมาน บานละ400 บาทแล้วก็มี ภาพเข้มบานซ้ายนะครับครึ่งองค์เข้มนะฮะ ครึ่งองค์เข้มเนี่ย800 บาทนะครับครึ่งองค์เข้ม800 บาทมีแค่บานเดียวนะครึ่งองค์800 บาท เหรียญหลวงพ่อเงินรุ่นสุดท้ายนะครับหลวงพ่อเงินรุ่นสุดท้าย ดู รอยเจาะนะฮะ พระเป็นพระผิวหิ้งนะครับพระไม่ได้ใช้นะ อันนี้สองขีดนิยมนะครับ เอา 4,000 บาท สองขีดนิยมเอา 4,000 บาท อันนี้ถ้าเกิดล้างคราบฝุ่นออกได้สวยเลยนะครับอันนี้ก็ขายเดิมๆนะขายไปเดิมๆเอา 4,000 บาทไวๆเลย พระเล่นกัน 6-7 พันนะ เหรียญมหาลาภหลวงพ่อแพรนะครับ700 บาทมหาลาภพระสวยจมูกโด่ง ขวัญถุงมหาลาภหลวงพ่อแพร สิงห์บุรีนะฮะ ติดต่อโค้ดด้วยนะ700 บาท สวยๆ พ่อท่านคลิ้งนะครับ พ่อท่านคลิ้งปี 21พระสวยนะ เอา 1,500 บาท ท็อกโค้ด 1,500 บาท เหรียญกลมปี 39นะครับเหรียญกลมปี 39พิธีใหญ่แล้วก็เป็นรุ่นประสบการณ์ด้วยนะ เหรียญกลมปี 39พระอันนี้จมูกโด่งนะครับพระสวย เหรียญกลมปี 39เอา 2,500 บาทนะครับ2,500 บาท ไม่ค่อยเจอแล้วนะครับ หลวงพ่อเคลือบปี 15นะครับอุทัยธานีอันนี้ก็เป็นเหรียญประสบการณ์ของ จังหวัดอุทัยนะหลวงพ่อเคลือบปี 15มดอยู่บนโต๊ะนะฮะ หลวงพ่อเคลือบปี 15เนี่ยเอา 3,000 บาทนะครับ พระสวยผิวเดิมนะ เหรียญประสบการณ์ ของจังหวัดอุทัย เหรียญหลัง พระพรหมปี 57กฐินนะครับหลวงปู่หงนะอันนี้ทันตัวนะครับทันตัวนะทันตัวหลวงปู่ปี 57นะฮะ อันนี้มีเหลือเหรียญมีเข้ามาเหรียญเดียวนะครับ500 บาทรวมส่งนะครับพระพรหม สนใจนะครับสนใจรายการไหนนะทักไลน์เหมือนเดิมนะ ID Line ACALVETE นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ